สู้ทนนอนหนาวปวดร้าวแค่ไหน ไม่เคยหวั่นไหว หัวใจมั่นคงซื่อตรงไม่ส่าง บนพื้นดินที่อ้างว้าง กรรมกรก่อสร้าง เสกสรรเป็นเมืองวิไล เสียงค้อนตะปูโบกปูนประสาน ก็เป็นเชิงชั้นสวยงามตามแปลนที่เขียนไว้ให้ งานเร่งโอทีแทบตาย ก่อสร้างไม่ดีไม่ได้ ประเดี๋ยวตึกพังถล่ม ก่อสร้างไม่ดีไม่ได้ ประเดี๋ยวตึกพังถล่ม เมืองไทยงามหรู เลี้ยวดูตึกก็รู้โต้ลม กรรมกรนอนในเพิงโทรมๆ ค้อนตะปูเลื่อยคม สร้างฝันให้เราสาวหนุ่ม ฟ้างามดังฝันเป็นวันแห่งชัย
เชื่อม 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 มาไกลแท้